เปิด 5 หมายจับทักษิณชินวัตรคดีการเมือง 3 คดีก่อการร้ายหมู่ 112 หลังจากที่ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาถึงประเทศไทยด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวณ สนามบินดอนเมืองเมื่อเวลา 9:21 น.โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนคนเจ้าเมืองท่าอากาศยานกรุงเทพมหานครได้อ่านหมายจับ โดยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้เตรียม 5 หมายจับที่ยังมีผลอยู่ 5 หมายจับคุมตัวทักษิณมีดังต่อไปนี้ 1. หมายจับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดการหรือดูแลกิจการใดว่ามีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์ แก่ตนเองและผู้อื่นคดีกำลังจะหมดอายุความวันที่ 17 กันยายน 2023 2. หมายจับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกระทำความผิดกฎหมายอาญามาตรา 147 ถึง 152 มาตรา 153 มาตรา 154 ถึงมาตรา 157 คดีหมดอายุความวันที่ 27 กันยายน 2027 3. หมายจับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 152 จำคุก 3 ปีคดีหมดอายุความวันที่ 24 เมษายน 2029 4. หมายจับศาลอาญาว่าร่วมกันหรือใช้ผู้อื่นกระทำความผิดการก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเศษ 135 ส่วน 1 เศษ 2 ส่วน 3 ประกอบมาตรา 83 84 85 86 คดีหมดอายุความวันที่ 16 พฤศจิกายน 2029 5. คดีมาตรา 112